เมื่อเรายังเด็ก เราเชื่อว่า ครูคือคนที่ยืนหน้าชั้นพร้อมชอล์กกับกระดานดำ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เราค่อยๆเรียนรู้ว่า ในชีวิตนี้มีครูอีกมากมาย ที่ไม่ได้ใส่ชุดยูนิฟอร์ม บางคนสอนด้วยรอยยิ้ม บางคนสอนด้วยความเงียบ และบางคนสอนด้วยความเจ็บปวดที่เราต้องฝ่าฟัน ครูบางคนไม่เคยบอกว่าเขากำลังสอนเรา เขาอาจเป็นเพียงเพื่อนที่คอยฟังในวันที่เราท้อ หรือเป็นคนแปลกหน้าที่ทักทายเราด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ในวันที่โลกดูเย็นชา บางครั้งครูก็คือความผิดพลาดที่เราทำซ้ำแล้วซ้ำอีก จนวันหนึ่งเราก็เข้าใจว่า พอแล้ว ครูสองแบบที่ชีวิตจัดให้เราก็คือ ความสุข สอนให้เราเปิดใจ เหมือนหน้าต่างที่เผยให้เห็นแสงอาทิตย์ในยามเช้า มันกระตุ้นให้เราอยากแบ่งปัน อยากเชื่อมโยง อยากบอกคนอื่นๆว่า วันนี้อากาศดีนะ แต่ความเจ็บปวด กลับสอนให้เรามองเข้าไปข้างใน ราวกับกระจกที่สะท้อนตัวตนที่เราอาจหลงลืมไปนาน มันถามเราว่า เธอเป็นยังไงบ้าง และทำให้เราต้องหาคำตอบที่ไม่เคยคิดจะหา ความสุขบอกเราว่าชีวิตมีอะไรให้รอคอย แต่ความเจ็บปวดก็เตือนเราว่า มีคนที่รอคอยเราเช่นกัน ทุกคนคงจะเคยเดินบนหาดทราย แล้วรู้สึกว่าเม็ดทรายเล็กๆในรองเท้านั้นน่ารำคาญ แต่แทนที่จะหยุดเดิน เราส่วนใหญ่เลือกที่จะก้มลงสะบัดทรายออกแล้วก้าวต่อไป ปัญหาหลายอย่างในชีวิตก็เหมือนเม็ดทรายเหล่านั้น ถ้าเรายืนจ้อง มันจะขยายใหญ่จนบดบังเส้นทาง แต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะสะบัดมันออกแล้วเดินต่อ วันหนึ่ง เราจะหันกลับมามองและพบว่า สิ่งที่เคยคิดว่ามันใหญ่โตมโหฬารนั้น ที่จริงแล้วมันก็แค่ทรายเม็ดเล็กๆแค่นั้นเอง บางทีบทเรียนที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การหาวิธีหลีกเลี่ยงความยากลำบาก แต่เป็นการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรสะบัดทรายออก และเมื่อไหร่ควรเดินต่อไป ทั้งที่เท้ายังรู้สึกระคายเคือง เพราะชีวิตไม่ได้วัดกันที่ว่าเรามีปัญหามากน้อยแค่ไหน แต่วัดกันที่ว่าเราก้าวผ่านแต่ละเม็ดทรายมาได้อย่างไร ต่างหาก